สิแกงเห็ดฟางครับ แกงเห็ดฟางแซ่บๆ ตอนนี้กำลังเตรียมหม้อ นี่หั่นเรียบร้อยแล้วครับ เห็ดฟาง ดอกจุ่มๆ พอดีพอดี นี่ ดอกนี้สงสัยแม่ครัวจะมองไม่เห็น เลยไม่ได้ผ่าครับ ดอกพอดีงามครับ ได้น้ำใส่หม้อมาแล้วก็เทเห็ดลงไปเลย ตั้งไฟรอสักครู่ครับ เดี๋ยวเดือด ตำพริกตำข้าวเบือใส่ หอมเพิ่นก็คือผักอีตู่ ตอนนี้ก็ตำข้าวเบือ ใส่บักพริกแห้งพี่น้อง บ่มีพริกสด
มันบ่แหลก
เพิ่นเอาน้ำใส่จักหน่อย เพราะว่าตำบ่แหลกว่าซั่น แม่ครัวเพิ่นว่าย้านฟองเข้าตาเจ้าของ ใส่ปลาแดกลงไปแล้วครับ
ใส่หลาย ใส่หลาย
ปลาแดกจะใส่หลาย ตักขี้จะปวกออกครับ เดือดได้ที่แล้วครับ เห็ดน่าจะจืด เห็ดน่าจะสุกแล้ว ตามด้วยใบส้มลมครับพี่น้อง ใบส้มลมนี่ เห็ดส้ม เอาพริกที่ตำลงไปเลย
หลายมันสิเผ็ด
ตามด้วยใบอีตู่นะครับ ตามด้วยใบอีตู่ เพิ่มความเข้มข้น ชิมเบิ่ง รสชาติพอดีก็เอา แซ่บเพิ่นว่า
ใส่ผักไส้
ผักไส้ครับ มะระ
จักหน่อย
อันสุดท้าย ปิดแก๊สบัดนี้ จวด สุกเรียบร้อยครับ พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วครับ ฮ้อนๆ ครับพี่น้อง ตักเสิร์ฟแล้วพี่น้องบัดนี้ ปาด โอ้ โอ้
โอ้ย หน่วยใหญ่
แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ เลย ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ